vivo X สองร้อย Series เปิดตัวในจีนเรียบร้อยแล้วด้วยความปังปุริเย่วันนี้เราจะพาทุกคนไปจับตัวจริงเป็นคนแรกๆในประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้างไปไปดูกันเลย
งั้นเรามาเจอกับ vivo X สองร้อย Pro กันก่อนเลยดีกว่า ตัวจริงเนี่ยคือสวยมากนะ แล้วก็พื้นที่กล้องด้านหลัง กินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของตัวเครื่องไปหมดแล้ว เอาจริงค่ะ นี่น่าจะเป็นมือถือที่ชุดกล้องใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่อุ้มเคยเห็นมา แน่นอนค่ะ การที่ vivo นะคะมาจับมือกับทาง ZEISS เขาก็เอาชุดเลนส์ที่ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ในมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยมาอยู่ในนี้ มาเริ่มจากกล้องหลักกันก่อนค่ะ เขาใช้เป็นเลนส์ ZEISS ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มากับเซนเซอร์ Sony Lightyear แปดหนึ่งแปด ตัวท็อปที่สุด เคลือบด้วย T-Star Coating แบบใหม่นะคะ แล้วก็เลนส์กระจกแบบที่เป็น Super Blue Glass ต่อด้วยเลนส์ ZEISS Periscope Telephoto นะคะ ความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล เอ พี โอ ระยะ Optical Zoom เนี่ยที่ สามจุดเจ็ด เท่าค่ะ แล้วก็เทียบเท่ากับทางยาวโฟกัสเนี่ย แปดสิบห้า มิล อันนี้เนี่ยคือดีมากๆนะคะ เดี๋ยวมาจะ test ให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ยังมีระยะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลนะคะ ที่โคตรเจ๋งเลย ครั้งนี้เนี่ย vivo เอาจริงเรื่องการซูมมากๆ ส่วนเลนส์ Ultra Wide นะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ เป็นเลนส์ ZEISS ตัวที่คุณภาพสูงสุด ย้อนแสงได้ดีมากๆ อันนี้เนี่ยอุ้มเนี่ยประทับใจมากๆเลย มาดูกันต่อที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะ vivo X สองร้อย Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว และได้หน้าจอที่ตรงมากๆค่ะ ถ้าจะบอกก็คือมันโค้งเนี่ยตรงปลายนิดเดียวนะ ทำให้องค์รวมของตัวเครื่องทั้งตรงและก็สมมาตรเหมือนที่ทุกคนรอคอยเนี่ยแหละ แต่สิ่งที่อุ้มชอบมากๆนะคะ ก็คือการที่มันเป็นครั้งแรกค่ะ ที่จอตัวนี้นะคะ ได้ ZEISS Master Certified confirm ได้ว่าจอเนี่ยโหดจริงๆ และตัวเครื่องสีน้ำเงินที่มีลายบางๆ อันนี้คือสวยมากๆ เอาจริงถ้าเข้าไทยมานะ ขอให้มีสีนี้และอุ้มก็จะเลือกเป็นสีนี้แหละ ส่วนสเปคอื่นๆกันบ้างนะคะ นี่เป็นครั้งแรกค่ะกับชิป Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีชิป vivo วี สาม Plus เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะ แบตเตอรี่เนี่ยใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะคะ ชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ แล้วก็ชาร์จไร้สาย สามสิบ วัตต์ สำหรับ vivo X สองร้อย Pro นะคะอันนี้อุ้มแอบ spoil ไว้เลยละกันว่าเราน่าจะได้เห็นในบ้านเราแน่ๆนะ แต่จะเมื่อไหร่ค่ะ ต้องรอติดตามกันต่อไป อุ้มขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปจับตัวจริงเป็นครั้งแรก อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ